เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเรื่องนี้มันก็สร้างมาจากเรื่องจริงของภารโรงคนหนึ่งและเขาก็คือภารโรงคนเดียวที่รวยที่สุดในโลกจากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่กระทั่งเงินจ่ายค่าไฟด้วยซ้ำหรือแม้แต่กระทั่งซื้อรองเท้าให้ลูกก็ตามเขาก็ยังไม่มีเงินเลยและใครจะไปคิดว่าภารโรงที่แค่ทำความสะอาดคนหนึ่งจะช่วยให้บริษัทขนมแบบนี้มีมูลค่ามากกว่า สี่หมื่น ล้านทั้งๆที่บริษัทนี้ก็ใกล้จะเจ๊งอยู่แล้วด้วยและภารโรงคนนี้เขาจะมีวิธีการยังไงจากที่แค่เป็นภารโรงธรรมดาจนกลายมาเป็นเศรษฐีได้และคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Flamin' Hot ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าริชาร์ดซึ่งครอบครัวของริชาร์ดก็ทำไร่องุ่นอยู่ที่นี่ชีวิตของเขาก็เหมือนจะมีความสุขเนี่ยแหละแต่ว่าติดแค่อย่างเดียวตรงที่เขาเป็นคนเม็กซิกันเพราะว่าสมัยนั้นคนผิวขาวมันก็เหยียดคนทุกสีผิวเลยและริชาร์ดเองเขาก็ไม่รอดเหมือนกันที่จะโดนแกล้งแล้วยิ่งกับการที่เขากินอาหารของเม็กซิกันที่โรงเรียนอีกมันก็ยิ่งโดนแกล้งเข้าไปใหญ่เด็กคนอื่นก็ชอบล้อว่าอาหารที่ริชาร์ดถือมาไม่เห็นน่าอร่อยเลยเขาก็บอกว่าเบอริโต้อร่อยจะตายไม่เคยกินหรือไงไอเด็กพวกนี้เขาก็ไม่อยากกินหรอกไม่เห็นน่ากินเลยและเพื่อนของริชาร์ดที่มีชื่อว่าจูดี้เธอก็มีชะตากรรมเดียวกันไม่ต่างกันทั้งสองคนก็เลยเข้าใจกันดีว่าชีวิตแต่ละวันต้องเจออะไรกันมั่งทั้งเพื่อนที่โรงเรียนก็ชอบแกล้งและส่วนพ่อก็ขี้เมาชอบทำร้ายลูกอีกแล้วพอวันนี้วันที่ริชาร์ดไปโรงเรียนเขาก็บอกกับแม่ว่าขอเป็นแซนด์วิชไปกินที่โรงเรียนไม่ได้เหรอแม่ก็รู้แล้วว่ามีปัญหาอะไรงั้นก็เอาเบอริโต้ไปสองชิ้นเลยชิ้นแรกก็เก็บไว้กินเองและส่วนอีกชิ้นนึงก็เอาไปให้เพื่อนซะทีนี้ริชาร์ดก็ไม่ต้องมานั่งกินเบอริโต้คนเดียวแล้วแล้วพอมาโรงเรียนปุ๊บก็เหมือนเดิมเลยโดนอีกแล้วแต่รอบนี้ริชาร์ดเขาก็บอกว่าเบอริโต้ของเขานี่แม่งโคตรอร่อยเลยเขาก็พูดซะจนเด็กพวกนี้อยากลองมั่งแล้วพอได้ลองจริงถูกใจซะอย่างนั้นแล้วพอหัวหน้าแก๊งเขาจะขอกินมั่งริชาร์ดเขาก็บอกว่าเอาเงินมาแลกดิและไอ้นี่เขาก็ให้ซะด้วยทีนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเขาที่กลายเป็นพ่อค้าในโรงเรียนเลยเพราะว่าเด็กทุกคนในโรงเรียนก็ติดใจเบอริโต้ของเขามากริชาร์ดเขาก็เอาเบอริโต้มาขายในโรงเรียนทุกวันแล้วพอเขาเก็บเงินได้เยอะมากๆเขาก็เอาเงินบางส่วนไปซื้อช็อกโกแลตให้จูดี้คนขายก็ถามว่าสภาพแบบนี้มีตังค์ซื้อเหรอริชาร์ดเขาก็เลยควักเงินมาโชว์เรียบร้อยเกมเลยตำรวจอยู่ด้านหลังอีกแน่นอนว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่าริชาร์ดต้องขโมยเงินมาแน่ๆแล้วนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้นั่งรถตำรวจทีนี้ก็ไม่ต้องสืบแล้วว่าโตไปจะเป็นอะไรต่อทั้งริชาร์ดกับจูดี้ทั้งสองคนถ้าไม่ขายยาก็เป็นขโมยนอกจากนั้นทั้งสองคนยังมีแก๊งเป็นของตัวเองอีกและจุดเปลี่ยนของเขาก็มาถึงเพราะว่าจูดี้เกิดท้องขึ้นมาจูดี้เธอก็ยืนยันกับริชาร์ดว่าหางานทำอย่างอื่นดีไหมถ้ายังทำงานแบบนี้ต่อไปโดนรวบเขาสักวันแน่ๆเลยขนาดรถที่ขับอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นรถที่ขโมยมาเลยพอพูดปุ๊บเกมทันทีโชคดีที่ศาลตัดสินริชาร์ดไม่ได้ลงโทษอะไรหนักมากเพราะงั้นเขาก็เลยยังกลับมาอยู่ที่บ้านได้เหมือนเดิมจูดี้เธอก็ให้ริชาร์ดเลือกเอาเลยว่าอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือว่าอยากสูญเสียครอบครัวไปแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ริชาร์ดไม่ได้ไปกับเพื่อนของเขาเพราะว่าเขาอยากอยู่กับครอบครัวมากกว่า แล้วยิ่งเขาอยู่ไปชีวิตของเขาก็เจอแต่เรื่องลำบากแล้วที่ลำบากสาเหตุเดียวเลยก็คือไม่มีเงินเสื้อผ้าก็พังของใช้ก็พังแล้วแถมริชาร์ดตอนนี้เขาก็ตกงานมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยริชาร์ดเขาก็พยายามเดินหาสมัครงานไปเรื่อยแต่ไม่ว่าจะไปสมัครที่ไหนทุกที่ก็แทบไม่มีใครรับเขาเลยและส่วนจูดี้เองเธอก็คอยช่วยริชาร์ดหาเงินเหมือนกันเธอก็คอยหาของเล็กๆน้อยๆมาขายบ้างและเนื่องจากครอบครัวของริชาร์ดตอนนี้ไม่มีเงินเลยไม่มีแม้กระทั่งเงินซื้อข้าวกินด้วยซ้ำจูดี้เธอก็บอกว่าไม่มีทางเลือกแล้วตอนเนี้ยเพราะงั้นจูดี้ก็เลยพาริชาร์ดมาที่บ้านพ่อของเขาอย่างน้อยก็ให้ลูกๆได้มีอะไรกินสักหน่อยแต่ริชาร์ดเขาก็ไม่อยากมาที่นี่หรอกเพราะว่าเขาไม่ชอบหน้าพ่อของเขาเลยและพ่อก็คอยแขวะริชาร์ดตลอดว่าเป็นลูกที่ไร้ประโยชน์เป็นหัวหน้าครอบครัวไงให้เมียออกมาหาเงินเองเนี่ยแล้วแถมยังทำให้ลูกๆไม่มีกินอีกริชาร์ดก็ขี้เกียจฟังพ่อบ่นเหลือเกินเขาก็เดินออกมาข้างนอกดีกว่าตอนนี้เขาก็มีความคิดที่จะกลับมาทำงานแบบเดิมดีกว่าไหมเพื่อนของเขาก็ดีใจทุกคนเลยถ้าได้ริชาร์ดกลับมาขายยาให้เนี่ยยอดต้องพุ่งแน่ๆเพราะว่าริชาร์ดเขาขายเก่งจนขนาดที่ว่าเขาขายน้ำให้ปลาปลายังต้องยอมซื้อเลยแต่พอหัวหน้าแก๊งที่ชื่อโทนี่เดินออกมาโทนี่เขาก็ไม่เห็นด้วยนะถ้าริชาร์ดจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมและโทนี่ตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่ที่บริษัทหนึ่งมีชื่อว่าฟิโต้เลในเมื่อโทนี่ไม่อยากให้เขาขายยาเหมือนเดิมโทนี่ก็ช่วยฝากเขาเข้าทำงานให้หน่อยดิอย่างน้อยบริษัทนี้ก็น่าจะรับคนเม็กซิกันเหมือนกันโทนี่เขาก็บอกแค่ว่างั้นเดี๋ยวดูให้แล้วกันแต่ว่าริชาร์ดก็เดินไปสมัครงานเองก็ได้นี่ไม่เห็นมีใครห้ามเลยจากนั้นอีกวันหนึ่งริชาร์ดเขาก็เดินไปสมัครงานที่นี่ทันทีและด้วยความที่เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเขาก็ไม่รู้จะกรอกใบสมัครยังไงเลยเขาก็เลยขอว่าไปกรอกที่บ้านได้ไหมพนักงานก็โอเคไม่มีปัญหาเลยแล้วพอริชาร์ดกลับมาที่บ้านเมียเขาก็ดีใจมากที่วันนี้เธอได้งานทำและส่วนตัวเขาเองก็เซ็งเพราะไม่รู้จะกรอกใบสมัครยังไงจูดี้ก็บอกว่าไม่เห็นต้องเครียดเลยเดี๋ยวเธอกรอกให้เองริชาร์ดก็สมเพชตัวเองเหลือเกินทำไมเขาโง่ขนาดนี้ฟังนะริชาร์ดคุณคิดว่าตัวคุณทำงานได้ใช่ไหมริชาร์ดก็บอกว่าได้เรื่องงานเขาไม่มีปัญหาเลยถ้างั้นริชาร์ดจะไปสนใจทำไมกับเรื่องเล็กแค่นี้จูดี้เธอก็จัดการกรอกใบสมัครให้เองและส่วนเรื่องวุฒิการศึกษาเธอก็เขียนมามั่วๆแล้วพอถึงวันที่เรียกสัมภาษณ์ผู้จัดการเมสันเขาก็เรียกริชาร์ดมาคุยด้วยแล้วที่เรียกมาก็เพราะว่าโทนี่แนะนำมาให้นะเนี่ยแต่พอเขาอ่านใบสมัครเขาก็ถามว่านี่ริชาร์ดเขียนเองเหรอลายมือเหมือนผู้หญิงเขียนมากเลยและที่สำคัญโรงเรียนมัธยมจบโรงเรียนเดียวกับเขาอีกเริ่มแล้วไงเริ่มเห็นลางไม่ดีแล้วไงผู้จัดการเขาก็ถามว่าจำครูใหญ่ได้ไหมริชาร์ดเขาก็เนียนไปก่อนครูใหญ่นี่เป็นผู้ชายที่ดุมากเลยเดี๋ยวนะพ่อหนุ่มครูใหญ่รุ่นนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอเมสันเขาก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วพอดีกว่าริชาร์ดเขาก็พยายามบอกเขามีข้อดีหลายอย่างเลยนะและเขาสัญญาเลยว่าเขาจะเป็นคนงานที่ขยันที่สุดในโรงงานแน่นอนเมสันเขาคิดไปคิดมาเออก็จริงพวกคนงานเม็กซิกันหลายคนที่นี่โคตรขยันเลยเขาก็เลยรับริชาร์ดมาทำงานภารโรงที่นี่เขาก็ดีใจมากเลยที่ได้งานสักทีแล้วพอริชาร์ดเขามาทำงานวันแรกไม่รู้อะไรต่ออะไรเขาก็ตื่นเต้นไปหมดส่วนทางเมสันก็แนะนำโรงงานว่าที่นี่เขาทำอะไรกันมั่งและส่วนตำแหน่งของริชาร์ดต้องทำอะไรมั่งแล้วพอริชาร์ดได้เริ่มงานเขาก็ยังไม่หยุดตื่นเต้นอีกและส่วนเรื่องงานของเขาก็ขยันซะเหลือเกินเพื่อนร่วมงานก็ต้องคอยเบรกไว้หน่อยไอ้หนุ่มเราทำงานกันหลายวันนะเฮ้ยไม่ได้ทำงานวันเดียวและด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเขาเขาก็คุยกับคนไปทั่วจนกระทั่งวันนี้เขาก็มาคุยกับโอเปอเรเตอร์หน้าเครื่องเขาก็อยากรู้ว่าใส่ข้าวโพดกับน้ำผสมกันแล้วออกมาเป็นขนมแบบนี้ได้ไงพนักงานเขาก็ไม่ยอมตอบไอ้นี่แม่งน่ารำคาญเหลือเกินพอเริ่มรำคาญม มากๆก็เหยียดสัญชาติกันอีกโอเคเลยคนแบบนี้กูเจอมาทั้งชีวิตละสุดท้ายแทบล้มทั้งยืนหลับคาเครื่องเลยแต่โชคดีนะเนี่ยที่กูแค่คิดแล้วพอไอ้นี่ไม่ตอบเขาก็ไปคุยกับอีกคนหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าเบเกอร์เป็นวิศวกรคอยดูแลที่นี่ซึ่งริชาร์ดเขาก็ตีสนิททำมาเป็นคุยด้วยและสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือเครื่องจักรพวกนี้มันทำงานยังไงเนี่ยเบเกอร์เขาก็เริ่มเอะใจแล้วมาถามเรื่องพวกนี้ทำไมโชคดีที่โทนี่เขาเข้ามาห้ามซะก่อนเขาก็ขอโทษด้วยเพื่อนของเขามันมาใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องและในช่วงพักกินข้าวโทนี่เขาก็พยายามอธิบายให้ฟังริชาร์ดต้องเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมของที่นี่มันเป็นยังไงขั้นแรกเลยพวกตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเรามันไม่มาคุยกับเราหรอกเห็นในพวกที่นั่งโต๊ะอยู่ตรงนู้นไหมไอ้คนพวกนั้นคือผู้จัดการที่คุมแต่ละแผนกอีกทีหนึ่งชีวิตของคนพวกนี้โคตรสบายเพราะว่าหน้าที่การงานมั่นคงที่สุดในโรงงานละมีหน้าที่คอยสั่งคอยชี้อย่างเดียวแทบไม่ต้องทำอะไรเลยและส่วนที่รองลงมาก็คือหัวหน้าแต่ละแผนกคนพวกนี้ก็พร้อมจะหลุดจากตำแหน่งได้ตลอดเวลาถ้าเกิดผู้จัดการโรงงานไม่พอใจและตำแหน่งของพวกเขาต้องมีหน้าที่รับผิดชอบทุกอย่างอีกและต่อมาก็คือพวกโอเปอเรเตอร์คอยคุมเครื่องจักรและส่วนเบเกอร์ที่เป็นวิศวกรเขาก็คุมพวกนี้อีกทีหนึ่งและเบเกอร์เขาก็อยู่ตำแหน่งนี้มานานกว่าใครเพื่อนเลยเบเกอร์เขาก็อยากเป็นผู้จัดการมากแต่ว่าก็ไม่มีใครเลื่อนตำแหน่งให้เขาสักทีนี่ก็สิบห้าปีแล้วที่เขาทำงานอยู่ที่เดิมและไม่ใช่แค่นั้นนะผู้จัดการทั้งหลายตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เรียนรู้มาจากเบเกอร์ทั้งนั้นเพราะงั้นเบเกอร์ก็เลยไม่ค่อยชอบที่มีใครมาถามข้อมูลกับเขาและส่วนพวกเราก็คือภารโรงที่มีตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในโรงงานขนาดคนขับรถยังตำแหน่งสูงกว่าพวกเราเลยแน่นอนว่าริชาร์ดเขาก็ไม่คิดจะถูพื้นไปตลอดชีวิตหรอกเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาต้องอยู่ในตำแหน่งสูงสุดให้ได้และคนที่เขาเอาเป็นแบบอย่างก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าโรเจอร์และโรเจอร์เขาก็บริหารงานอยู่ในบริษัทเป๊ปซี่และบริษัทเป๊ปซี่ก็บริหารงานบริษัทฟิกโตเลที่เขาทำอยู่อีกทีหนึ่งเพราะงั้นโรเจอร์ก็คือผู้บริหารใหญ่สุดในบริษัทของเขาเนี่ยแหละและโรเจอร์เขาก็เป็นคนเดียวในรอบร้อยปีเลยที่ทำให้น้ำอัดลมอย่างเป๊ปซี่เกือบโค่นโคคาโคล่าได้และที่เป๊ปซี่ขายดีเป็นอันดับสองก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้เลยเพราะงั้นในการจะก้าวเข้าไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ริชาร์ดเขาก็คิดว่าต้องเรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุดที่นี่เท่านั้นและคนที่เก่งที่สุดของที่นี่ก็คือเบเกอร์ริชาร์ดเขาก็ใช้วิธีเดิมๆก็คือการเข้ามาตีสนิทด้วยเขาก็บอกตามตรงเลยว่าเขาอยากเรียนรู้จากเบเกอร์เพราะชีวิตของเขาไม่เคยทำอะไรได้ดีเลยสักอย่างหนึ่งและการที่เขาได้ทำงานอยู่ที่นี่เขาก็รู้สึกอยากมีค่าขึ้นบ้างเบเกอร์เข้าใจเพราะตัวของเขาเองก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนซึ่งริชาร์ดเขาก็เป็นคนที่เคารพเบเกอร์มากผู้ชายคนนี้แหละคือคนที่ฉลาดที่สุดในโรงงานในช่วงแรกเบเกอร์เขาก็แทบจะยังไม่สอนอะไรเลยมีแค่ริชาร์ดที่คอยจำว่าเบเกอร์เขาทำอะไรมั่งในแต่ละวันและริชาร์ดเขาก็จำการตั้งค่าเครื่องได้เกือบทั้งหมดพอเห็นค่ามันผิดปกติเขาก็รีบเรียกเบเกอร์มาดูเบเกอร์เขาเห็นความพยายามของริชาร์ดเหลือเกินวันนี้เขาก็เลยชวนให้ริชาร์ดมากับเขาหน่อยเขาก็บอกให้ริชาร์ดฟังดูได้ยินเสียงอะไรมั่งไหมฟังแล้วหัวหน้าไม่เห็นมีอะไรเลยเบเกอร์เขาก็บอกว่าที่แผนกเจ็ดมีประเก็นหลวมตัวหนึ่งและความสามารถของเบเกอร์ที่นี่ขอแค่เขาได้ฟังเขาก็บอกได้หมดว่าเครื่องจักรมีปัญหาอะไรมั่งไม่ว่าจะเป็นสายพานวาล์วมอเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เขาก็บอกได้หมดว่าอะไรเสียจากแค่เสียงเนี่ยแหละริชาร์ดเขาก็ฟังดูเขาก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยก็ที่ริชาร์ดยังไม่รู้สึกเพราะว่าเขายังไม่สอนไงริชาร์ดเขาก็ดีใจหนักกว่าเดิมเพราะว่าเบเกอร์ยอมสอนให้เขาสักที และการเรียนของริชาร์ดก็ต้องมาเรียนก่อนและหลังเลิกงานเท่านั้นริชาร์ดเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยพอเลิกงานเสร็จเขาก็มาเรียนกับเบเกอร์ทันทีหรือไม่ตอนที่เริ่มงานเขาก็เข้างานก่อนเวลาด้วยซ้ำริชาร์ดเขาก็เรียนจนเบเกอร์ไว้ใจให้เขาดูแลเครื่องแทนได้และชีวิตของเขามันก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าอยู่ๆเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดมันก็เริ่มพังลงและริชาร์ดเขาก็ทำงานอยู่ที่นี่มาแปดปีแล้วตอนนี้ตำแหน่งของเขาก็ยังคงเป็นภารโรงเหมือนเดิมและคนในบริษัทก็ถูกจ้างออกไปทีละคนจนแทบไม่เหลือเลยและส่วนเรื่องกะกับ โอ ที ก็ถูกตัดออกจนหมดแต่ว่าริชาร์ดเขาก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมแล้วแถมเขาต้องทำงานมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาต้องคอยไปช่วยแผนกนั้นแผนกนี้ไปเรื่อยพอริชาร์ดเขาก็คิดเอาว่าถ้าเกิดว่ามีงานด่วนเข้ามาแล้วต้องการคนเพิ่มเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในที่นี่ละแต่ตอนที่เขากำลังจัดเรียงสินค้าอยู่คนแถวนี้มีแต่พวกเม็กซิกันทั้งนั้นแล้วรสชาติแบบนี้จะขายคนอย่างพวกเราได้ไงและส่วนทางด้านผู้บริหารเองพวกเขาก็พยายามทำอะไรบางอย่างโรเจอร์เขาก็อัดเทปขึ้นมาชุดหนึ่งและเทปชุดนี้ก็ถูกส่งให้โรงงานทุกโรงงานเลยรวมถึงโรงงานที่ริชาร์ดทำงานอยู่ด้วยแน่นอนว่าพนักงานส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากฟังหรอกมันก็อารมณ์คล้ายๆกับคำแก้ตัวของ ซี อี โอ เนี่ยแหละแต่ที่นี่ก็มีแค่ริชาร์ดคนเดียวที่สนใจฟังเรื่องนี้และสิ่งที่โรเจอร์เขาอยากจะพูดกับทุกคนก็คือเขาก็อยากให้พนักงานทุกคนคิดแบบ ซี อี โอ พอริชาร์ดฟังเรื่องนี้เขาก็เริ่มมีไฟขึ้นมาแต่ปัญหาก็คือ ซี อี โอ เขาคิดกันยังไงวะและระหว่างที่ริชาร์ดกำลังนั่งเล่นกับลูกๆลูกชายของเขาก็กินข้าวโพดแล้วก็บ่นว่าเผ็ดจริงๆเลยแต่ว่าเผ็ดแล้วอร่อยแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีขายนักหรอกริชาร์ดเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาคนผิวขาวส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็ไม่กินเผ็ดกันเลยมีแต่คนเม็กซิกันเนี่ยพวกเขาเนี่ยแหละที่ชอบกินเผ็ดแล้วถ้าเกิดว่าทำขนมรสเผ็ดออกมาขายได้คนเม็กซิกันทุกคนต้องซื้อขนมพวกนี้แน่ๆรวมทั้งพวกคนที่ชอบกินเผ็ดด้วยจากนั้นริชาร์ดเขาก็ไปคุยกับเบเกอร์เขาก็อยากทำตัวอย่างขนมขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างน้อยก็ให้พวก ซี อี โอ ได้ชิมก่อนว่ามันอร่อยแน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำสูตรนี้สำเร็จมันจะใช้ได้กับขนมทุกชนิดที่เรามีเลยไม่ว่าจะเป็นโดริโทสฟีโต้ชีโต้ได้หมดเลยแล้วถ้าเกิดว่ามีคนถูกใจมากขึ้นออเดอร์มันก็ตามมาเองสิ่งที่เราต้องการก็แค่ตัวอย่างสักชุดหนึ่งเบเกอร์เขาก็ลองฟังดูเลอะเทอะเหลือเกินคิดว่าคนพวกนั้นจะยอมทำตามที่ภารโรงบอกหรือไงมันก็ใช่ไงอาจารย์เพราะงั้นเราก็แค่แสดงตัวอย่างให้พวกด้านบนเห็นก็พอถ้าเกิดว่าได้ลองสักคำหนึ่งยังไงคนพวกนั้นก็ต้องติดใจแน่ๆขนาดเบเกอร์คุณยังเชื่อเลยว่าคุณสามารถคุมเครื่องจักรได้ทั้งโรงงานแล้วพอพวกนั้นให้โอกาสคุณคุณก็ทำได้เพราะงั้นเขาก็ขอแค่โอกาสเรื่องนี้มั่งไงเพราะว่าตัวของเขาเองก็ไม่อยากตกงานเหมือนกันนะแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยโรงงานของเราไม่รอดแน่เบเกอร์เขาก็คิดว่าเออเอาด้วยก็เอาวะทีนี้ริชาร์ดเขาก็เอาตัวอย่างขนมพวกนี้มาทดลองที่บ้านโทนี่ก็พยายามบอกริชาร์ดว่าเขารู้แหละว่าริชาร์ดตั้งใจทำงานแต่ว่าริชาร์ดก็อย่าหวังสูงกับไอ้คนพวกนั้นมากเกินไปเลยเขาก็ตัดสินใจไปทำอาชีพเดิมของเขาดีกว่าเพราะยิ่งอยู่ไปเงินก็ยิ่งน้อยลงทุกวันแล้ววันนี้พ่อของริชาร์ดก็หางานมาให้เขาทำได้งานหนึ่งไองานที่ว่าก็คืองานภารโรงเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ถ้าทำงานที่นี่ริชาร์ดจะได้ทำงานเต็มเวลาเป๊ะๆเลยเพราะงั้นเรื่องค่าแรงก็จะได้เต็มๆเหมือนกันริชาร์ดเขาก็ฟังดูมันไม่ไร้สาระไปหน่อยเหรอลาออกจากภารโรงไปเป็นภารโรงอีกที่หนึ่งเนี่ยนะริชาร์ดเขาก็ยังคงคิดว่าถ้าเขาอยู่กับฟีโต้เลยยังไงเขาก็มีอนาคตกว่าแน่ๆพ่อเขาก็ด่าว่าลูกชายเขาโง่เหลือเกินนี่มึงไม่ได้รู้อะไรเลยใช่ไหมรู้หรือเปล่าว่าครอบครัวของเองตอนนี้ลำบากแค่ไหน ขนาดเมียของแกยังมาขอความช่วยเหลือจากเขาเลยเพราะงั้นเมียของแกก็คงไม่เชื่ออะไรในตัวริชาร์ดหรอกจูดี้เธอก็เข้ามาเถียงแทนเลยไม่ใช่ละไอ้เรื่องที่เธอมาขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องจริงก็จริงแต่ว่าเธอไม่เคยหมดศรัทธาในตัวสามีของเธอเลยเธอก็บอกให้ริชาร์ดกลับบ้านดีกว่าแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าจากนั้นจูดี้กับริชาร์ดก็ไปไล่ซื้อพวกพริกมาทั้งหมดพริกพวกนี้ก็เป็นพริกทุกประเภทเลยที่คนเม็กซิกันชอบกินจากนั้นทางครอบครัวก็ช่วยกันทำสูตรขึ้นมาพวกเขาก็ลองดูว่าสูตรไหนบ้างที่กินกับขนมแล้วอร่อยแล้วพอลองทำมาเรื่อยๆมันก็มีอยู่สูตรหนึ่งที่ถูกใจลูกชายคนเล็กของเขามากริชาร์ดเขาก็ดีใจที่คิดสูตรได้สักทีที่เหลือก็เอาไปนำเสนอผู้บริหารดูว่าเขาชอบไหมทีนี้ริชาร์ดเขาก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับเมสันเขาก็อยากให้เมสันช่วยโทรหาโรเจอร์ให้หน่อยตอนนี้เขาคิดสูตรขนมรสชาติใหม่ได้แล้วรับรองเลยว่าต้องมีคนหลายคนชอบแน่ๆเมสันก็ลองฟังดูนี่มึงเพ้อเจ้อปะเนี่ยรู้ไหมว่าวันนี้เราเพิ่งเลิกจ้างคนไปหลายคนเลยแล้วจะให้เขาโทรหา ซี อี โอ สูงสุดแล้วบอกกับเขาว่าภารโรงของเรามีไอเดียบรรเจิดคิดขนมรสใหม่ได้สำเร็จแบบนี้เหรอมีหวังพวก ซี อี โอ ได้สั่งปิดโรงงานของเราพอดีอะดิและรู้ไหมขนมแต่ละรสชาติเนี่ยพวกเขาต้องคิดกันมากี่ปีไม่ใช่คิดแค่วันสองวันแล้วจะมาขายได้เลยสักหน่อยและในเมื่อเขาคุยกับไอ้เมสันไม่รู้เรื่องริชาร์ดเขาก็เลยแอบเข้าไปในห้องของเมสันจากนั้นเขาก็แอบไปหาเบอร์ของโรเจอร์มาเองแล้วพอโทรติดเลขาก็จะเป็นคนรับสายก่อนริชาร์ดก็พยายามอธิบายทุกอย่างในสิ่งที่เขาทำและที่เขาทำทั้งหมดเพราะว่าเขาอยากช่วยโรงงานเพราะงั้นเขาขอโอกาสให้เขาได้คุยกับโรเจอร์หน่อยเลขาเธอคิดว่าโรงงานนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วด้วยเธอก็เลยยอมให้ริชาร์ดได้คุยกับโรเจอร์แล้วพอโรเจอร์เขายอมคุยด้วยริชาร์ดเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาคิดสูตรใหม่ขึ้นมาได้มันเป็นผงเผ็ดที่ใช้ได้กับขนมทุกชนิดเลยและในประเทศนี้คนเม็กซิกันอย่างเขาก็อยู่ทั่วไปหมดเพราะงั้นเขามั่นใจว่าสินค้าตัวนี้มันต้องขายได้แน่ๆและเขาก็ลองทำตัวอย่างมาส่วนหนึ่งละคนเม็กซิกันทุกคนที่ได้กินไม่มีใครบ่นว่าไม่ชอบเลยและเขาก็คิดว่าสินค้าตัวนี้ต้องช่วยโรงงานของเราได้แน่แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่ามันสำเร็จเขาก็ยังได้ทำงานต่อโรเจอร์เขาก็ถามว่าทำไมมั่นใจจังเลยอ่ะอ้าวก็คุณบอกเองว่าให้เขาคิดแบบ ซี อี โอ โรเจอร์เขาก็แปลกใจมีคนฟังวิดีโอของเขาด้วยเหรอทีนี้โรเจอร์เขาก็บอกให้ริชาร์ดช่วยส่งตัวอย่างมาให้เขาทีมันต้องงั้นดิริชาร์ดเขาก็ดีใจมากและก่อนที่เขาจะส่งขนมไปเขาก็ขอพรกับพระเจ้าสักหน่อยแล้วพอโรเจอร์เขาได้ตัวอย่างมาสีขนมมึงน่ากลัวเหลือเกินแล้วพอได้กินเท่านั้นแหละเผ็ดชิบหายแต่พอยิ่งกินยิ่งอร่อยเว้ยและด้วยความที่โรเจอร์เขาถูกใจมากเขาก็เลยโทรไปหาริชาร์ดโดยตรงโรเจอร์เขาก็อยากไปเยี่ยมโรงงานนี้สักหน่อยและเขาก็อยากให้ริชาร์ดช่วย present ให้เขาฟังทีว่าขนมตัวนี้มันจะขายได้ยังไงเขาให้เวลาริชาร์ดในการเตรียมตัวสองสัปดาห์โอเคไหมริชาร์ดเขาก็ดีใจมากโอกาสมาถึงเขาสักทีแต่ว่าปัญหาของผู้บริหารคนอื่นก็คือ ซี อี โอ สูงสุดกูจะเดินทางไปหาริชาร์ดแต่ว่าไอคนที่ชื่อริชาร์ดนี่มันเป็นใครวะพวกผู้บริหารก็ตามหาตัวกันให้วุ่นเลยและสุดท้ายเมสันเขาก็รู้เรื่องนี้จนได้แน่นอนว่าไม่มีใครถูกใจหรอกที่ภารโรงอย่างเขาได้คุยกับ ซี อี โอ ใหญ่สุดของบริษัทเมสันเขาก็มาด่าว่ารู้ไหมนี่หาเรื่องอะไรเข้าตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าประธานใหญ่ลงมาที่นี่แล้วเห็นว่าที่นี่มันไร้สาระมากพวกเขาก็อาจจะสั่งปิดโรงงานที่นี่อีกที่หนึ่งก็ได้และรอบนี้ไม่ใช่แค่นายที่ตกงานคนเดียวด้วยพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่จะตกงานกันหมดเมสันก็พูดซะเขาคิดหนักเลยเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำไปมันดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาก็ตกงานกันหมดแล้วพอกลับมาที่บ้านจูดี้เธอก็ถามว่าเป็นอะไรอีกเนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงไม่ให้ประธานบริษัทมาที่โรงงานไงถ้าเกิดว่าโรงงานมาแล้วเห็นสภาพของเขาโรงงานโดนปิดแน่ จูดี้ก็บอกว่าถ้าริชาร์ดเป็นแบบนี้โรงงานมันก็น่าโดนปิดอยู่หรอกแต่ว่าประธานบริษัทลงทุนบินมาถึงที่นี่เพื่อมาคุยกับคุณเลยนะเพราะงั้นริชาร์ดคุณจะทำตัวเหมือนเดิมแบบนี้เหรอก็เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดกับพวกผู้บริหารยังไงจูดี้ก็คิดว่าไม่เห็นยากเลยก็แค่เตรียมตัวก็จบทีนี้จูดี้เธอก็มาหาหนังสือธุรกิจแทบทุกเล่มที่หาได้จากนั้นเธอก็เอามาสอนริชาร์ดว่าการคุยธุรกิจต้องทำยังไงแล้วนอกจากเรื่องการ present ข้อมูลบุคลิกทางร่างกายก็สำคัญเหมือนกันแล้วเรื่องบุคลิกพวกนี้เบเกอร์ก็เป็นคนสอนให้และเรื่องสุดท้ายที่ต้องเตรียมก็คือหาชุดดีๆสักชุดหนึ่งแต่จูดี้เธอก็แนะนำว่าคนที่น่าจะผูกเนคไทเก่งที่สุดก็คือพ่อของริชาร์ดเนี่ยแหละแล้วพอริชาร์ดเขาได้เจอกับพ่อรอบนี้พ่อของเขาก็ไม่ได้ดูถูกเขาเหมือนเดิมแล้วแถมพ่อยังคิดว่าริชาร์ดต้องทำได้แน่ๆจากนั้นไม่นานพวกโรเจอร์แล้วก็ผู้บริหารทั้งหมดก็มาถึงที่โรงงานริชาร์ดเขาก็พยายามท่องข้อมูลอยู่เลยเบเกอร์ก็มาตามไปจัดการเรื่องนี้ให้จบซะพ่อหนุ่มริชาร์ดพอได้เจอกับโรเจอร์ตัวจริงเขาก็ตื่นเต้นเหลือเกินและด้วยความที่ present งานครั้งแรกใครก็คงเคยเป็นริชาร์ดเขาก็ทำได้แค่ยืนท่องข้อมูลที่เตรียมมาอยู่หน้าห้องแค่นั้นเองท่องไปท่องมาเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วถ้าเป็นแบบนี้ไม่รอดแน่เขาก็ขอพูดในสิ่งที่เขาอยากพูดดีกว่าเขาก็บอกตามตรงเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันน่าเบื่อชาวอเมริกันส่วนใหญ่ก็กินรสชาติแบบเดิมๆไม่เหมือนกับคนเม็กซิโกอย่างเขาที่มีหลายรสชาติมากกว่าแล้วตั้งแต่เขาเกิดมาเขายังไม่เจอขนมยี่ห้อไหนที่ทำรสชาติแบบที่เขาต้องการได้เลยวิลลี่หนึ่งในผู้บริหารเขาก็ถามว่าเขาก็รู้แหละขนมรสชาตินี้มันน่าสนใจแต่ว่า Market Share ของตลาดมันเท่าไหร่อ่ะมันคุ้มค่าไหมที่จะลงทุนในเรื่องเนี้ยเฮียแล้วไง Market Share มันแปลว่าอะไรวะกูอ่านหนังสือไม่ถึงซะด้วยริชาร์ดเขาก็คิดว่าประมาณนี้เลยทุกคนในห้องก็ขำกันหมดไอ้นี่แม่งไม่รู้เรื่องเลยนี่หว่าริชาร์ดก็บอกว่าใช่เขาไม่รู้หรอกว่า Market Share มันแปลว่าอะไรเขาไม่ใช่คนใส่สูทที่นั่งอยู่บนห้องสักหน่อยแต่สิ่งที่เขารู้ก็คือเขาอยู่กับคนมาหลายประเภทมากๆและเขาก็มั่นใจว่าคนพวกนั้นต้องการอะไรกันแน่ลองคิดดูว่าถ้ามีบริษัทหนึ่งสร้างขนมแบบที่คนเม็กซิกันอย่างเขาต้องการขึ้นมาเชื่อเถอะยังไงคนพวกนั้นก็ต้องยอมควักเงินจ่ายแน่ๆโรเจอร์เขาก็ฟังดูคิดว่าพอได้แล้วมั้งไอ้ขนมรสเผ็ดนี่ส่วนแบ่งการตลาดมันขนาดนี้เลยนะโรเจอร์เขาขอกลับไปคิดดูก่อนว่าจะเอาไงดีกับเรื่องนี้จากนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อมาโรเจอร์เขาก็มีคำสั่งให้ผลิตตัวอย่างขนมสัก ห้าพัน ห่อริชาร์ดเขาก็ลองชิมดูมันก็ไม่ได้ตรงตามสูตรตามที่เขาเคยทำมาหรอกแต่ว่ารสชาติขนาดนี้มันต้องขายได้แน่ๆแล้วพอถึงตอนที่ลองทดลองขายจริงไอ้รสชาติอื่นมันก็ถูกขายจนหมดเหลือแค่รสชาติเผ็ดนี่แหละที่ไม่มีใครยอมซื้อเลยแล้วพอเรื่องมันเป็นแบบนี้ทางผู้บริหารก็คิดจะยกเลิกแผนการตลาดเรื่องนี้ทั้งหมดริชาร์ดก็ไม่เข้าใจทำไมคนไม่ยอมซื้อเลยวะริชาร์ดก็โทษตัวเองว่าไอเดียของเขานี่มันโง่จริงเลยเมเกอร์เขาก็เดินเข้ามาถามว่านี่จะยอมแพ้แค่นี้หรือไงถ้าเป็นริชาร์ดตอนที่เข้ามาทำงานแรกๆคงไม่ยอมแพ้แบบนี้หรอกแล้วพอกลับมาที่บ้านลูกชายของเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ขนมขายไม่ได้เนี่ยอันที่จริงยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามีรสชาตินี้ด้วยขนาดรสชาติอื่นยังมีโฆษณาให้เห็นมั่งเลยพอได้ฟังแบบนี้ริชาร์ดเขาก็คิดว่าถ้าเป็นเรื่องการขายเขาก็เซียนเรื่องแนวนี้เหมือนกันเพราะงั้นริชาร์ดเขาก็เลยกลับไปหาพวกของโทนี่เขาก็มีงานให้พวกโทนี่ทำมันก็คืองานที่พวกเราถนัดที่สุดเลยและงานที่ถนัดที่สุดของพวกเขาก็คือการปล่อยของให้คนได้ลองจากนั้นริชาร์ดก็พาพวกของเขามาที่โรงงานและก่อนจะเริ่มแผนเขาก็ขอพูดให้ทุกคนฟังหน่อยพอเมสันจะมาห้ามคิดไปคิดมากูว่าไม่เอาดีกว่าจากนั้นริชาร์ดเขาก็บอกกับทุกคนว่า ตอนนี้บริษัทกำลังยกเลิกแผนผลิตขนมรสเผ็ดแต่ไม่ใช่เพราะว่าคนหลายคนไม่ชอบขนมรสนี้หรอกแค่พวกเขายังไม่รู้มากกว่าว่ามีขนมรสนี้ขายด้วยเขาก็เลยอยากขอความร่วมมือจากทุกคนถ้าเกิดว่ายังอยากทำงานที่นี่อยู่พวกเราก็ต้องช่วยกันและสิ่งที่เขาอยากให้ทำก็คือให้เอาขนมที่ไม่ได้วางขายแล้วรอวันทิ้งเอาขึ้นรถให้หมดจากนั้นก็กระจายให้คนทุกคนให้รู้ว่ามีรสชาตินี้อยู่ด้วยและทุกคนที่นี่ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้กันหมดขนาดตัวของเมสันเองเขาก็จะทำเรื่องนี้ด้วยจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันกระจายขนมพวกนี้ให้เด็กๆได้กินและทุกคนเกือบทั่วทั้งเมืองก็ได้ลองกันหมดและส่วนพวกโทนี่พวกเขาก็ช่วยกันกระจายของตามซอกตึกเหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าพวกริชาร์ดพวกเขาก็เหมาขนมรสนี้จนหมดเลยลูกค้าคนอื่นก็เริ่มสนใจว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอจะซื้อของก็หมดอีกจากนั้นรสชาตินี้ก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพอทางโรเจอร์ได้เห็นรายงานพวกนี้พวกเขาก็ถามฟิลลี่ว่านี่คุณใช้งบโฆษณาไปเท่าไหร่เนี่ยฟิลลี่เขาก็ยังแปลกใจอยู่เลยว่าขนมรสนี้มันขายได้ไงวะเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ใช้งบโฆษณาเลยสักนิดโรเจอร์เขาก็บอกให้ทุกคนเตรียมตัวเลยตอนนี้เรามีงานต้องทำและส่วนริชาร์ดตอนนี้ที่ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมอยู่ๆโรเจอร์ประธานบริษัทก็โทรมาหาเขาโรเจอร์เขาก็บอกว่าเราอยากได้สินค้าทดลองมากขึ้นกว่านี้อีกริชาร์ดก็คิดว่าแจ่มเลยเอา ห้าพัน หรือว่าเอาเท่าไหร่ดีลูกพี่โรเจอร์เขาก็บอกว่าเอามาประมาณห้าล้านห่อฮะหูฝาดปะเนี่ยกูและจากนั้นไม่นานทุกสายพานการผลิตพวกเขาก็เริ่มผลิตชีโต้รสเผ็ดขึ้นมาพนักงานทุกคนตอนนี้ก็ได้กลับมาทำงานเต็มเวลาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จากนั้นอีกหกเดือนต่อมาทุกคนในโรงงานที่เคยถูกจ้างออกก็ได้กลับมาทำงานกันหมดและขนมชีโต้รสเผ็ดก็ได้เป็นสินค้าขายดีประจำบริษัทและส่วนทางด้านเบเกอร์เองเขาก็ดีใจมากเลยวันนี้เพราะว่าเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการโรงงานสักทีริชาร์ดก็ถามว่าแล้วของเขามีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมเพราะว่าริชาร์ดเขาอยากเลื่อนขั้นเป็นพนักงานซ่อมบำรุงของที่นี่มากเบเกอร์เขาก็บอกว่าไม่มีใครพูดถึงริชาร์ดเลยแล้วพอเมสันใช้ไปทำงานรอบนี้ริชาร์ดก็ไม่ยอมทำเขาต้องได้คุยเรื่องตำแหน่งช่างเครื่องก่อนก่อนที่เขาจะยอมทำงานเมสันเขาก็ถามว่าเป็นภารโรงไม่ใช่เหรอตอนเนี้ยแค่ทำงานตามหน้าที่ไปก่อนได้ไหมและส่วนในเรื่องช่างเครื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งริชาร์ดก็เซ็งเหลือเกินทำขนาดนี้ไม่ได้เลื่อนขั้นได้ไงวะแต่พอเขาขึ้นมาทำความสะอาดชั้นบนเขาก็งงว่าทำไมโรเจอร์ถึงมาอยู่ที่นี่อ๋อพอดีว่าเขามาประชุมแถวนี้พอดีและสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับริชาร์ดก็คือคนมีวิสัยทัศน์แบบริชาร์ดส่วนใหญ่ไม่ยอมให้ถูกควบคุมหรอกและคนฉลาดแบบเขาเองก็ไม่คิดจะทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะงั้นเขาเลือกที่จะลงทุนในคนแบบริชาร์ดดีกว่าโรเจอร์เขาก็บอกว่าเขามีแผนการใหญ่อย่างหนึ่งเขาอยากจะลงทุนในกลุ่มตลาดคนเม็กซิกันเพราะงั้นเขาอยากรู้ว่าริชาร์ดจะเอาด้วยกับเรื่องนี้ไหมเพราะว่าริชาร์ดคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเดี๋ยวนะท่านอันนี้เรื่องจริงหรือว่าอำเนี่ยอย่าบอกนะว่าห้องนี้คือห้องทำงานใหม่ของเขาและทุกคนในโรงงานพวกเขาก็รู้เรื่องนี้กันหมดและเมสันเองเขาก็ดีใจเหลือเกินที่แกล้งริชาร์ดได้อีกรอบหนึ่งริชาร์ดก็ดีใจบอกไม่ถูกเลยนี่ห้องทำงานใหม่ใช่ไหมเนี่ยจากนั้นเขาก็โทรไปบอกจูดี้เมียของเขาว่าจูดี้คุณต้องหาซื้อเน็กไทเพิ่มแล้วแหละดูเหมือนว่าเขาต้องเปลี่ยนชุดทำงานนิดหน่อยและนี่ก็คือความสำเร็จของริชาร์ดจากคนที่เริ่มต้นทำงานเป็นภารโรงและตอนนี้ริชาร์ดเขาก็ได้กลายเป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทเป๊ปซี่โคแล้วก็บริษัทฟิกโตเลและเขาก็ได้เพิ่มมูลค่าแบรนด์ของบริษัทเป็นพันล้านเหรียญเลยทีเดียวและในปี สอ องพันสิบเก้า ริชาร์ดเขาก็ตัดสินใจเกษียณงานทั้งหมดหลังจากที่ทำงานในบริษัทมาถึง สี่สิบสอง ปีและริชาร์ดกับจูดี้ทั้งสองคนก็ไม่เคยอยู่ห่างกันเลยและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยและสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ